สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ เราแพรวาเอง คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมๆของในสัปดาห์นี้ค่ะ หลังจากห่างหายจากการทำฟาร์มไปนาน วันนี้ก็ถึงเวลากลับมาทำงานแล้วค่ะ มันน่าใจหายมากที่สัปดาห์หน้าเราก็ต้องกลับกรุงเทพแล้ว ช่วงเดือนนี้มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราค่ะ เราได้รับทุนไปจีนจากทางคณะเป็นเวลาเจ็ดวัน เหมือนไปดูงานประมาณนั้น ขอพูดอีกครั้งเลยนะคะว่ามันน่าใจหายมากๆ เราอยู่ที่บ้านกินอิ่มนอนหลับดี อยากไปไหนก็แค่ขับรถไป ถึงจะไปไหนไกลไม่ได้ แต่ก็อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ครอบครัวแบบสุขใจ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เราเลยเลือกที่จะทำ YouTube เพราะเพิ่งมานึกได้ว่าแต่ละเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป การถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเก็บช่วงเวลาดีๆไว้ได้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีการต้มหนังควาย แล้วเราก็จะลองชิมมัน แล้วก็ถ่ายคลิปกิจวัตรประจำวันแบบทั่วไปเลย แล้วเมื่อวานเราเพิ่งไปตัดผมมาแล้วดูผมแล้วสิ มันโอเคไหมอ่ะ คือแบบมันเป็นทรงนี้อ่ะ <laughs> แล้วเรากำลังจะไปจีนด้วยแล้ว <laughs> นี่ทุกคนทำข้าวผัดกิมจิ แบบเมนูโปรดที่ทำบ่อยมาก แบบต้องมีไข่ดาวแล้วก็ข้าว อร่อย ทุกคนเราไปนอนมานะคะ ก่อนหน้านี้ ผมมันก็เลยเป็นแบบนี้อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เราก็จะมานี่ กินหนัง ควายต้มให้ดู จิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ อืม อืม ก็เหนียวเหนียว เคี้ยวได้อยู่แต่ตอนต้มใหม่ๆอ่ะ อร่อยดีแบบนิ่มมาก แต่ตอนนี้คือทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วมันก็เลยเหนียว เดี๋ยวเอาไปทำเมนู ผัดกะปิ
โอ้นี่มันอันมันอันแล้วก็เอาแต้มมันมาแถมน้ำ
นี่จะมาเก็บมะม่วงกันนะคะ
ถ่ายเอาคน
<laughs> ไม่ถ่าย ไม่ถ่ายติดก้นหรอก
เนอะลูกใหญ่มากเลย
เก็บมะม่วง อืม
มันขนาดเนาะ
มีขนด้วย
มีแต่มัน
แต่อร่อย
มีแต่มันทั้งนั้น
แกงฮังเล แกงฮังเล เอ้ยไม่ใช่ แกงฮังเลป่ะคั่วโฮ อีกวันแล้วนะคะ เขาก็มา ตอนนี้กำลังจะทำน้ำพริกจี้จุ่มนะคะ นี่ อุปกรณ์ ใช้พริกเยอะมาก น้ำจิ้มแซ่บมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู เตรียมปั่นกันแล้ว
อื้อหือ
อะไร
เป็นหย่อยเสน่ห์ตะโคตรเรา